บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบหก ฮามิดไม่ได้ตระหนักในเวลานี้ว่าอีกฝ่ายกำลังเล็งเป้ามาที่เขา เขารู้สึกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของกลุ่มคนเหล่านี้คือว่านหลงเตี้ยน หรือบางทีอาจเป็นองค์กรทหารรับจ้างอื่นที่แข่งขันกับว่านหลงเตี้ยนอยู่ ดังนั้นเขาจึงเริ่มคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาในใจ เนื่องจากอีกฝ่ายต้องการจัดงานใหญ่และโยนความผิดให้ว่านหลงเตี้ยน ในคืนนี้พวกเขาจะต้องออกไล่ล่าฆ่าคนที่นี่อย่างแน่นอนแล้วตนเองกับภรรยาทั้งสองควรทำอย่างไร ครั้งนี้เขามาที่นี่ด้วยตัวตนปลอม เพื่อไม่ให้เป้าหมายของเขาถูกเปิดเผย เขาจึงไม่นำผู้ติดตามหรือองครักษ์มาด้วย ตอนนี้สามารถพูดได้ว่าเขาไม่มีทางสู้ได้ ขณะที่เขาหมดหวัง เขาก็เห็นเซียวฉางควรและหมาหลันนั่งยองยองเอามือคลุมหัวท่ามกลางฝูงชนในขณะนี้เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจอย่างกระทันหัน สองคนนี้เป็นพ่อตาและแม่ยายของน้องชายเย่ ดังนั้น เขาคงจะไม่นิ่งเฉยอย่างแน่นอนใช่ไหม ตราบใดที่เราอดทนจนกว่าน้องชายเย่จะปรากฏตัว เราก็จะมีโอกาสรอดใช่ไหม น้องชายเย่มาที่ฐานของฉันเพียงลำพังโดยไม่มีใครสังเกตเห็น และไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ ฉันคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเขาที่จะจัดการกับคนเหล่านี้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ เขาก็หันศีรษะไปมองที่ทางเข้า เมื่อมองไปที่ชายชุดดำที่กำลังถือปืนเฝ้าประตูอยู่ เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในใจ น้องชายสหายเย่ทำไมนายไม่มางานปาร์ตี้ล่ะ ถ้านายอยู่ที่นี่ด้วยนายจะปราบไอ้โง่พวกนี้ได้ในพริบตาเลยไม่ใช่เหรอ แต่ถ้านายไม่รู้สถานการณ์ที่นี่ล่ะ ไม่สำคัญหรอกว่านายจะช่วยฉันได้หรือเปล่า แต่ถ้านายช่วยพ่อแม่ภรรยาไม่ได้ นายจะอธิบายกับภรรยาของตัวเองยังไง ในเวลานี้หัวหน้าชายชุดดำมองไปที่ฮามิดและเห็นว่าฮามิดมักจะแอบมองมาที่ประตูเสมอ เขาคิดในใจ ไอ้นี่คงฝันไปว่าอาจจะมีคนมาช่วยเขาหรือเปล่า ฉันรู้ความเคลื่อนไหวของมันทุกอย่าง คราวนี้เขาไม่ได้พาคนติดตามมาด้วยเลย แล้วจะมีใครมาช่วยเขาได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ชายชุดดำก็วางแผนสำหรับขั้นตอนต่อไปไว้แล้ว ตราบใดที่การสื่อสารยังคงสามารถดำเนินต่อไปได้ เขาจะปล่อยให้เหล่านักท่องเที่ยวและคนดังเปิดการถ่ายทอดสด ฆ่าผู้คนในการถ่ายทอดสดฆ่าฮามิดและโยนความผิดทั้งหมดให้ทหารวังมังกร จากนั้นจึงรีบอพยพก่อนที่กองกำลังของรัฐบาลมาลดีฟจะมาถึง เท่านี้ทุกอย่างก็ราบรื่น ในขณะนี้เย่เฉินเดินเข้ามาใกล้บาร์อย่างเงียบๆ เขาเห็นชายชุดดำหลายคนเดินออกมาจากบาร์พร้อมกับผู้จัดการของเกาะ และเขารู้ว่าอีกฝ่ายต้องการตรวจสอบเครือข่าย เย่เฉิน ส่งกระแสพลังจิตสัมผัส ครอบคลุมทั้งบาร์ เขาตระหนักว่าสถานการณ์ค่อนข้างเสถียร ดังนั้นเขาจึงเดาเจตนาของอีกฝ่าย พวกเขาต้องไม่ฆ่าคนในบาร์ก่อนที่เครือข่ายจะซ่อมแซมได้ ดังนั้นเย่เฉินจึงหันหลังกลับทันที และเดินตามคนไม่กี่คนและผู้จัดการไป เมื่อพวกเขาออกจากสายตาของทีมเฝ้าระวังด้านนอกบาร์ก็เดินไปยังเส้นทางป่าดงดิบที่คดเคี้ยวบนเกาะฮูลา เขาก็พูดจากด้านหลังทันทีว่า ทุกคนอย่าขยับ หยุดอยู่ตรงนั้น ชายชุดดำตกใจและหันหลังกลับมา พร้อมเล็งปากกระบอกปืนสีดำไปที่เย่เฉินในเวลาเดียวกัน พวกเขามองดูเย่เฉินด้วยความกังวลและหนึ่งในนั้นก็พรวดพราดออกมา แกเป็นใคร แกกำลังตามหาความตายอยู่เหรอ เย่เฉินก้าวไปหาคนไม่กี่คนและพูดเบาๆ ใช่ฉันกำลังตามหาความตายอยู่ ถ้าแกมีความสามารถก็ยิงเลยสิ ผู้จัดการจำเย่เฉินได้ว่าเป็นแขกบนเกาะและรีบพูดว่า คุณเย่ใจเย็นๆก่อน พวกเขา พวกเขาฆ่าคนจริงๆนะครับ มีศพมากมายนอกร้านอาหารและเลือดก็กระจายอยู่ทั่วพื้น เย่เฉินยิ้มและพูดว่าไม่ต้องกังวลพวกเขาสามารถฆ่าคนอื่นได้ แต่ไม่ใช่ผม ชายชุดดำตรงกลางได้ยินว่าเย่เฉินเป็นแขกบนเกาะเขาก็สาปแช่งทันที ไอเวรเอ้ยแกแม่งคิดว่าเรากำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ที่นี่หรือไง ไปลงนรกซะ หลังจากนั้นโดยไม่ลังเลเขาก็กำลังจะลั่นไกปืน บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมาเขาก็พบว่าไกปืนเดิมทีเขาสามารถเหนี่ยวได้อย่างง่ายดาย ดูเหมือนจะเชื่อมติดกับตัวปืนอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ และเขาไม่สามารถเหนี่ยวมันได้ไม่ว่าจะพยายามมากเพียงใด แขนของเขาทั้งแขนเส้นเลือดปูด โอน เพราะแรงและนิ้วบนไกปืนก็เกือบจะหักด้วยซ้ำเนื่องจากแรงมหาศาล ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงมาจากข้อต่อทำให้ศีรษะและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ แต่ถึงกระนั้นไกปืนก็ยังไม่ขยับ เขาตกใจและรีบพูดกับคนอื่นๆว่า คนคนนี้ไม่ใช่แล้ว ถ้าไม่ดีเร็วเข้า ยิงมันให้ตายซะ หลังจากได้รับคำสั่งมีคนหลายคนเหนี่ยวไกปืนทันที แต่สถานการณ์ของพวกเขาก็เหมือนกับคนก่อนหน้า และไม่สามารถเหนี่ยวไกปืนได้เลย หลายคนตะโกนด้วยความกลัว กัปตันมีบางอย่างผิดปกติกับปืนของฉัน ฉันเหนี่ยวไกมันไม่ได้ ฉัน ฉันด้วย กัปตันต้องการกดปุ่มเรียกบนวิทยุสื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมทันที แต่ในขณะนั้นเขาตระหนักได้ว่ามือของเขาขยับไม่ได้อย่างอธิบายไม่ถูก เขาเหงื่อแตกพลั่กทันทีมองไปที่เย่เฉินและถามด้วยความกังวล แกเป็นใครนี่เป็นฝีมือของแกหรือเปล่า เย่เฉินยิ้มเยาะและพูดอย่างดูถูก นี่ถ้าไม่ใช่ฝีมือปู่ของแกจะเป็นฝีมือใครนี่เขาเรียกว่าพลังเวท หลังจากนั้นเย่เฉินก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยใบหน้าเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าและตะโกนอย่างเข้มงวด บอกฉันมาพวกแกเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ ถ้าแกตอบดีๆ ฉันจะฆ่าแกอย่างรวดเร็วแบบไม่ต้องเจ็บปวด แต่ถ้าแกตอบไม่ดี ฉันจะทำให้แกต้องทนทุกข์ทรมานมากกว่าตายซะอีก ชายคนนั้นตะโกนด้วยความโกรธทันที ฉันไม่สนใจว่าแกเป็นใคร และแกไม่สามารถขอคำพูดจากฉันได้ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเข้ามาใกล้ๆฉันดูสิ เย่เฉินพูดอย่างดูถูก ให้ฉันลองกับแม่มึงเหรอ แกแม่งเป็นแค่ขยะชิ้นหนึ่ง มันคู่ควรกับความพยายามของฉันไหม หลังจากนั้นเย่เฉินหยิบการ์ดห้องออกมาจากกระเป๋า สะบัดข้อมือเบาๆ และรัศมีที่ห่อหุ้มการ์ดห้องก็ปลิวออกไปด้วยความเร็วสูง การ์ดห้องที่ห่อหุ้มด้วยเรกินั้นคมมาก จนสามารถตัดเหล็กได้เหมือนโคลน และเรกิโดยรอบนั้นก็เหมือนกับสิ่งกีดขวางที่ปกป้องการ์ดห้องเอาไว้ การ์ดห้องแหวกทะลุอากาศส่งเสียงเหมือนมอเตอร์ ดักแฟนและด้วยเสียงดังมันวนรอบชายคนนั้น และตัดแขนทั้งสองข้างของเขาออกจากไหล่โดยตรง ทันใดนั้นที่ไหล่ทั้งสองข้างของชายคนนั้นก็เผยให้เห็นรอยแผลเป็นขนาดชาม และเลือดก็พุ่งออกมาเหมือนหัวฉีดน้ำดับเพลิงสองเครื่องที่ระเบิดกระจาย ทำให้เลือดอุ่นๆกระเซ็นไปถูกผู้คนรอบข้าง จนส่งกลิ่นคาวไปทั่วบริเวณ สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าคือการ์ดห้องไม่ได้เปื้อนเลือดใดๆเลย และมันก็ผ่านเงาสีขาวในอากาศและกลับมาที่มือของเย่เฉิน ในเวลานี้หลังจากถูกแหวนของหลินหวานเอ๋อและหอคอยสมบัติสีทิศปล้นพลังชี่เขาไป การฝึกฝนของเย่เฉินดีขึ้นอย่างมาก แม้ว่าดาบเจาะวิญญาณจะหายไปแล้ว แต่เขาก็สามารถใช้สิ่งใดก็ได้เพื่อทดแทนมัน แม้แต่ไพ่ใบเล็กๆก็สามารถใช้ฆ่าทหารได้หลายพันคน คนเหล่านี้ไม่เคยเห็นฉากที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้มาก่อน และพวกเขาก็กลัวจนสติ แตกชายที่แขนถูกตัดขาด รู้สึกเจ็บปวดมากจนเกือบจะเป็นลม เขาอยากตะโกนเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด แต่ดูเหมือนว่าลำคอของเขาจะถูกมือใหญ่ที่มองไม่เห็นอุดเอาไว้ เขาทำได้แค่ครางเหมือนสุนัขแก่ที่กำลังจะตาย เมื่อผู้จัดการเห็นฉากนี้ชั่วขณะร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง จากนั้นเขาก็กลอกตาขาวและล้มลงกับพื้นหมดสติ บทที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปด เย่เฉินไม่สนใจผู้จัดการและชายที่แขนถูกตัดขาด แต่กลับมองไปที่คนอื่นๆ ที่มีเลือดเต็มบนใบหน้า และพูดอย่างเย็นชาว่า ตอนนี้ฉันจะให้โอกาสพวกแกแกจะตอบคำถามอย่างซื่อสัตย์หรือไม่ หนึ่งในนั้นพูดออกไปว่า พี่ใหญ่ไว้ชีวิตฉัน ฉันจะบอกคุณ ฉันจะบอกคุณทุกอย่าง คนอื่นๆก็สะท้อนเสียง ฉันเต็มใจที่จะบอกคุณ ฉันเต็มใจที่จะบอกคุณ เย่เฉินมองไปที่คนอื่นๆ และพูดอย่างใจเย็น มันสายเกินไปแล้ว ตอนนี้ฉันแค่อยากให้คนเพียงคนเดียวที่จะมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นเขาก็โยนการ์ดห้องออกไปอีกครั้ง และในพริบตาเขาก็เชือดคอคนเหล่านั้น และพวกเขาก็ล้มลงกับพื้นและตายทันที ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวกลัวมาก จนฉี่ราดกางเกง แม้ว่าโดยปกติแล้วเขาจะฆ่าคนอย่างบ้าคลั่ง แต่เขาไม่เคยเห็นฉากที่เลวร้ายเช่นนี้มาก่อน ในสายตาของเขาวิธีการสังหารของเย่เฉินเทียบได้กับชูราแห่งนรก และวิธีการสังหารผู้คนโดยไม่กระพริบตา ไร้เรื่องไร้สาระ ไม่พูดมากเจ็บคอ และไม่มีการผัดวันประกัน พรุ่งน่ากลัวกว่ายมทูตเสียอีก เขาหวาดกลัวมากจนต้องอธิบายอย่างรวดเร็ว คราวนี้อดีตสหายฝ่ายต่อต้านที่จัดตั้งรัฐบาลกำลังร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อาวุโสภายใต้ฮามิดอย่างลับ ลับตราบใดที่ฮามิดถูกฆ่า เขาก็สามารถก่อกบฏในกองทัพของฮามิดและนำทหารบางส่วนเข้าร่วมฝ่ายนั้นได้ ในเวลานั้น พวกเขาสามารถล้มฐานทัพของฮามิดทั้งหมดได้ด้วยความร่วมมือภายในและภายนอก เย่เฉินพยักหน้าเมื่อคิดถึงความโหดร้ายและความเลวทรามของการเคลื่อนไหวครั้งนี้ หากแผนของพวกเขาประสบความสำเร็จในครั้งนี้ พวกเขาไม่เพียงแต่สามารถยึดฐานทัพของฮามิดและเกณฑ์กองทัพของฮามิดได้เท่านั้น แต่พวกเขายังสามารถบังคับให้ทหารวังมังกรกลายเป็นองค์กรก่อการร้ายในสายตาของโลกได้อีกด้วย ในเวลานั้นพวกเขาสามารถรวมแบล็กวอเตอร์เพื่อโจมตีทหารวังมังกรได้ด้วย หากพวกเขาขับไล่ทหารวังมังกรออกไป พวกเขาจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจาก Blackwater มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ จึงต้องมีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับฝ่ายนั้น เป็นไปได้มากว่าหลังจากขับไล่ว่านหลงเตี้ยนออกไปแล้ว พวกเขาก็วางแผนที่จะยึดครองค่ายราวกับนกกระจิบ ถูกนกกาเหว่ายึดครองรัง ฮามิดกล่าวเมื่อวานนี้ว่าฝ่ายต่อต้านที่เป็นรัฐบาลปัจจุบันยอมรับข้อตกลงก่อนหน้านี้ ระหว่างว่านหลงเตี้ยนแล้ว เย่เฉินไม่คาดคิดว่าคนเหล่านี้เป็นโจรและวางแผนปล้นซะเอง เย่เฉินรู้สึกขยะแขยงมาก เขาเกลียดคนที่ไม่น่าไว้วางใจทรยศและแทงข้างหลังมากที่สุด หากพวกเขาทำเช่นนี้ ถ้าไม่ได้รับการสอนบทเรียนโครงสร้างพื้นฐานจำนวนมากที่ว่านหลงเตี้ยน ลงทุนอาจกลายเป็นการตัดชุดแต่งงานให้คนอื่น เมื่อคิดเช่นนี้เขาก็เกิดความคิดขึ้นมาทันที เนื่องจากพวกแกต้องการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว งั้นฉันจะให้พวกแกยิงเท้าตัวเองดู วันนี้บริษัท Blackwater ของแกมันตกอยู่ในมือปู่ของแกคนนี้แล้ว จะโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเองที่ไม่มีตา